ฟังผมให้ดีนะครับ ข้อความนี้เป็นข้อความสำคัญนะครับ ฟังให้ดีนะ การใช้วิธีพีระมิดยอดเดียวเหมือนยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ย มันใช้ไม่ได้กับเด็ก Gen Z ในยุคปัจจุบัน มันใช้ไม่ได้ ข้อที่ สอง คือโลกของฟุตบอลมันเปลี่ยนไป มันต้องทำระบบ Continuity หรือการวิวัฒน์ฟุตบอลแบบญี่ปุ่น อย่างที่ผมกำลังพูดนี่แหละ มันจะทำให้เราสามารถเดินไปข้างหน้าได้ด้วย Generation Z และ Alpha รุ่นต่อไป ซึ่งญี่ปุ่นเขากำลังทำอยู่ เขามุ่งตรงสู่แชมป์โลก แต่การที่นะครับคน Gen X Gen Baby Boomer ของเราเนี่ยพยายามที่จะทำเป็นฟุตบอลในยุค แปดสิบ เก้าสิบ เพื่อคิดว่าจะทำเหมือนอังกฤษเหมือนฝรั่งเศสไต่ขึ้นมาเป็นพีระมิดยอดเดียวทื่อๆขึ้นมาชุดใหญ่อะโดยที่ไม่มีกลยุทธ์อะไรเลย และเด็กเราเด็ก Gen Z ไม่ฟังหรอกนะครับเผลอๆเราจะไม่มีนักเตะที่ดีๆเลยในอนาคต ถึงจะไปเคี่ยวเข็นเด็กมาขนาดไหนตอนนี้มันก็ไม่เหมือนยุค แปดสิบ เก้าสิบ แล้วครับ เราไม่มีนักเตะวิริยะอุตสาหะนั่นแหละ แต่เขาจะมีนักเตะที่เขาจะพัฒนาตัวเองด้วยตัวเขาเองนะ ฟังให้ดีนะครับ ต่อไปนี้ Gen Z เขาจะพัฒนาตัวเขาเองไม่ต้องไปจ้ำจี้จ้ำไชกับเขา เพียงแต่ว่าคุณจะต้องวางโรดแมพวางเส้นทางที่มีกลยุทธ์ที่ทำให้เด็กเกิดแรงบันดาลใจ เรื่องนี้มันลึกซึ้งนะ มันเป็นภาคขยายของ Continuity นะครับ ที่ผมบรรจุไว้ในธรรมนูญฟุตบอล เพียงแต่ว่าผมยังไม่ได้พูดถึงจุดนั้น เพื่อนๆฟังไปเรื่อยเดี๋ยวเพื่อนๆก็รู้ แล้วสิ่งที่คุณประมาทผมไว้นะคุณฟังให้ดีนะ ความหายนะของทีมชาติไทยหรือฟุตบอลไทยเนี่ยคุณจะต้องรับผิดชอบนะ สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็วันนี้นะครับรู้สึกจะมีการประชุมนะของฝ่ายเทคนิคนะครับเฮดโค้ชทีมชาติไทย แล้วก็สมาคมมีการเรียกประชุมด่วนนะครับ เกี่ยวข้องกับความล้มเหลวนะ ความล้มเหลวครั้งนี้มันมันเป็นที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือ มันล้มเหลวทั้งทีมเยาวชนนะรวมทั้งทีมชุดใหญ่ที่ยังมองหารูปแบบและอนาคตไม่เจอนะครับ เรื่องนี้เป็นความจริงครับ ก็เริ่มจะมีคำว่าอวสานบอลไทยนะมาจากทางฟูอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนนะที่เป็นน้องๆเขามองมานะครับน้องๆเหล่านั้นอาจจะยังไม่รู้จักเรื่อง Continuity Football นะครับ แล้วก็ยังมีหลายคนที่มาด้อยค่าวิธีคิดนะครับในสิ่งที่ผมนำเสนอ ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะครับ อย่างน้อยเขาก็นั่งอยู่บนบริเวณที่ทำลายฟุตบอลไทยกันคำว่าถ้าเกิดว่าไม่รู้และพยายามเรียนรู้เนี่ย ผมผมไม่ว่าอะไรนะ แต่ถ้าไม่รู้แล้วหยิ่งผยองนะนะครับ และยังยึดมั่นถือมั่นยังทำต่อไปเนี่ย ผมถือว่าแนวทางการเดินแบบพีระมิดยอดเดียว และการไม่แยก continuity คือการฟุบทำลายฟุตบอลไทยอย่างชัดเจนทำไมผมถึงใช้คำว่าทำลายฟุตบอลไทย คืออย่างนี้นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สั้นๆเลยนะ ผมอธิบายสั้นจะได้ไม่ไม่ต้องพูดกันยาว ตอนนี้ สองพันยี่สิบห้า ฟุตบอลในอาเซียนเปลี่ยนครับ ทุกชาติเขาพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม อินโด หรือแม้กระทั่งติมอร์เลสเตเขาพัฒนากันหมดแล้ว เขามีแนวคิดเป็นหลักสากลกันหมดแล้ว แต่ที่แน่ๆครับ เรากำลังสับสนมาก เพราะว่าที่ผ่านมาทีมชาติไทยเราเนี่ย อยู่ยังไงก็อยู่มาได้นะจะพัฒนาผิดทางจะเป็นพีระมิดยอดเดียวมันก็ใช้ได้มาตลอด คำว่าพีระมิดยอดยอดเดียวคือการสร้างนักเตะจากรุ่นเยาวชนขึ้นสู่ทีมชาติโดยตรง ฟังนะครับ ตั้งแต่ Talent ไอ ดี นั่นแหละ ที่ประชุมประชุมมันอยู่เนี่ย นะครับแล้วแอนโทนีฮัสซันยังมีแนวคิดที่จะทำให้ทีมไทยทุกชุดมีรูปแบบการเล่นเหมือนกัน ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะคุณไม่เข้าใจปรัชญาการทำการพัฒนาเยาวชน เพื่อมุ่งขึ้นสู่การเป็นมืออาชีพ แบบหมาป่าเลยอะ เหมือนฝรั่งก็สอนเด็กกันนะ นะครับ เหมือนญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้เด็กเขาเนี่ย ขึ้นไปแบบในลักษณะที่ไปเผชิญโชคในสโมสรใหญ่ ฝึก basic ให้ถูกต้องตรงตามระเบียบเดียวกันถูกต้อง แต่วิธีคิดเขาอ่ะเขาพยายามทำโปรเจกต์ดีๆให้เด็กเข้าไปอยู่ในยุโรปเลย นะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเราตอนนี้คือ เราไปโฟกัสการพัฒนาเยาวชน จนเราไม่รู้ว่าทีมชาติชุดใหญ่หรือทีมโปรคืออะไร นั่นแหละครับคือหายนะ เพราะอะไรครับ เพราะฟุตบอลบนโลกใบนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว และมันเปลี่ยนไปในสภาวะที่มีกระแสค่อนข้างจะแรง ในการพัฒนาฟุตบอลอย่างซาอุดิอาระเบียนะครับ อย่างอุซเบกิสถาน อย่างกาตาร์ หลายๆชาติอย่างจอร์แดนเนี่ยเขาเปลี่ยนไปหมดแล้วครับ อิรัก อิรักเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าพัฒนาการรูปแบบการเล่นขึ้นมาอย่าง อย่างในระดับสากลเลย นี่คือการมุ่งสู่สากลของทุกชาติในโลกนี้ แต่เรากำลังฝันลมแรงที่ใช้นักเตะ ที่มีอยู่ในไทยเราตอนนี้นะ ที่จะสามารถพัฒนาขึ้นขึ้นสู่ในระดับ เกรด A top เลยโดยที่ นะครับ เราไม่สร้างบรรยากาศในลักษณะที่ ให้เด็กแข่งขันขึ้นไปสู่ลีกอาชีพหรือลีกยุโรป เรายังไม่รู้ปรัชญาตัวนี้ ถึงเราจะรู้นะ เราก็ยังพยายามเอาเด็กขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่อยู่ดี นะครับ มันมันมันฝืนเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆ และตอนนี้ผมพูดคำหนึ่งที่ท่านต้องไปคิดนะจำคำพูดผมให้ดีนะ ว่าตอนนี้อาเซียนอาเซียนจะไม่เลี้ยงเราไว้แล้ว และอาเซียนจะไม่ให้อภัยเราแล้ว อาเซียนจะลงโทษเรา เพราะอะไร เพราะอาเซียนทุกชาติเนี่ย เวียดนามก็โอนตัว อินโดนีเซียก็โอนตัว มาเลก็โอนตัวครับ ติมอร์เลสเตปรับปรุงการเล่นใหม่ สปป.ลาว พัฒนาระบบขึ้นอย่างน่าสนใจ นะครับ ทุกชาติไม่ว่าฟิลิปปินส์สิงคโปร์แข็งแกร่งเกือบหมดแล้ว และถ้าเรายังอาศัยบารมีเก่าวิธีคิดเก่าเราอยู่เนี่ย เราจะไปไม่รอดในปีหน้า แม้กระทั่งอาเซียนเราก็จะมีปัญหา นะครับ ทีนี้พอเราไปเจอทีมระดับเอเชียล่ะ นะครับ ซีเรียยกระดับแล้ว ยู เอ อี ยกระดับแล้ว นะครับ อิรักเขายกระดับขึ้นไปสู่สากลแล้ว นะครับ อยู่ในเขาไปคิดจะขึ้นไปสู่ระดับ top เอเชียแล้ว จากเมื่อก่อนอิรัก อิรักกับเราเนี่ยไม่ไม่ได้ห่างกันเยอะนะ สมัยพี่ตุ๊กสมัยซิโก้ อิรักไม่ได้ห่างเราเยอะ ซาอุดิอาระเบียก็ไม่ใช่ทีมที่ขาดลอยกับเราไม่ใช่ แต่ตอนนี้บอลคนละคลาสแล้วครับ เห็นไหมครับ ว่าสิ่งที่เราพยายามที่จะนะใช้คน อย่างแอนโทนีฮัดสัน นะครับหรือก๊อกเคิลอย่างเงี้ย หรือโค้ชทุกคนเนี่ยที่กำลังพัฒนาบอลไทยทุกวันเนี่ย แน่นอนครับเขาไม่ได้อยู่กับเราทั้งชาติหรอก ผมให้ไม่เกินสามปีสี่ปีบางคนปีเดียวก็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 หลุดละ ไม่มีใครพัฒนาต่อเนื่องได้สักคนหนึ่ง มาตั้งเกมตั้งหมากกันใหม่เพราะอะไรรู้ไหมครับเราพยายามทำในสิ่งที่ พยายามพัฒนาเยาวชนแบบเบสิกนะใครๆก็รู้เด็กอนุบาลก็รู้ว่าสิ่งที่คุณทำมันถูก แต่มันไม่ฉลาดไงครับ และมันไม่ดูตามาตาเรือด้วย เพราะทุกวันนี้เขาฟุตบอลเขาพัฒนาฟุตบอลในโลกไปยังไง แล้วนะครับเขาเรียกว่าไม่ดูบรรยากาศฟุตบอลรอบตัว นะไม่ไม่รู้จักต้องใช้พลังระดับไหนต้องใช้กลยุทธ์แบบไหนในการที่พาทีมไทยเราเนี่ยอยู่รอดในสังคมฟุตบอลของโลกเนี่ย และพัฒนาก้าวไปอย่างสมควรเนี่ยคุณไม่รู้จักเลยตอนเนี้ย แน่นอนครับ talent ในดีมันดีอ่ะพัฒนาขึ้นมาทำทำต่อไป แต่มันไม่ใช่ main main ของทีมชาติ main ของทีมชาติถ้าเราพูดในเรื่องในระดับปรัชญาเนี่ย พอมาขึ้นชุดใหญ่แล้วเนี่ยถ้าคุณไม่ทำ continuity คุณจะมองไปเห็นภาพการแยกทีมโปรออกจากทีมเยาวชนจะมองไม่เห็นเลย ไม่มีทางมองเห็นครับทุกคนจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าพัฒนาเยาวชนขึ้นมาเพื่อติดทีมชาติตัวนี้จะเป็นอุปสรรคต่อ passion เด็กที่จะไปสู่ระดับอาชีพ คลิปนี้ผมพูดเร็วนะถ้าคนมีปัญญาจะฟังผมรู้เรื่องเลย แต่ถ้าคนดักดานนะ <laughs> จริงๆเขาเขาอาจจะไม่ชอบผมตรงผมด่าก็ได้นะ มันก็สมควรจะด่ามันก็สมควรจะเบิร์ดกระโหลกนะ นะครับถ้าบ้านผมก็เตะก้านคอไปแล้วนะพูดมาตั้งพันกว่าคลิปพูดมาเป็นปีพูดจนเหนื่อยแล้ว นะครับไม่รู้ว่าสมองไว้ไหนแล้วเผลอๆฟังไม่รู้เรื่อง นะก็มาหาว่าเราพูด ไม่รู้เรื่องอีกทั้งที่ตัวเองไม่มีสมองอ่ะ และ ที่ผมควรจะด่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะไอ้ตัวพวกนี้แหละเป็นตัวถ่วงรั้งฟุตบอลไทยทุกวันเนี้ย นะครับเข้าใจอะไรยากเขาถึงบอกว่านะพระพุทธเจ้าสอนว่านะ มิกสัญญีเนี่ยคือช่วงเวลาที่นักปราชญ์คนที่เขาเก่งอ่ะ เขาหลบเข้าไปในป่าไปบำเพ็ญเพียรภาวนานั่นแหละเขาไม่มายุ่งกับโลกมนุษย์หรอกเขาปล่อยให้ฆ่าแกงกันเองอ่ะ เขาปล่อยให้ล่มสลายกันเองอ่ะ มันก็เหมือนเราเป็นมิกสัญญีจริงนะคนที่มาพูดอะไรดีๆให้ฟังอ่ะ ที่มันลึกซึ้งที่มันเป็นเรื่องแปลกใหม่ที่มันเป็นเรื่องจะแก้ปัญหาได้ เรากลับไม่สนใจ นะแล้วก็มาด้อยค่าเขาต่างๆนานา ทั้งที่คนที่พยายามทำตัวให้ให้ดูดี พยายามทำตัวให้ดีดูดีพูดจาอะไรก็เหมือนเป็นหลักการนะแต่ความจริงแล้วมันเป็นหลักการโง่ๆหลักการที่ควรจะข้ามได้แล้ว คนที่มีปัญญาเขาเขาเอื้อมระอาเนี่ยเพราะคนที่มีปัญญาปกติแล้วสังคมเนี่ยมันจะมีน้อยกว่าคนที่ที่โง่นะคนมีปัญญาจะน้อยกว่า คนหมู่มากเหล่านี้คิดว่าตัวเองถูกไง แล้วคนที่มีปัญญาเหล่านี้ก็ค่อยหายไปทีละคนสองคน นะครับแล้วก็โดนด้อยค่าไปเรื่อยๆในที่สุดเนี่ย คนคนเหล่านี้ที่ไม่พยายามพิจารณาเรื่องนี้เขาก็ตกอยู่ในวังวนที่เขากัดหัวกันเองอ่ะ มันเป็นอย่างนั้นครับแต่ไม่เป็นไรครับผมพยายามพยายามทำถึงที่สุดนะ เพราะว่าถ้าเกิดช่วงเวลาที่ผมพูดดีผมพูดสุภาพผมพูดหลักการ แน่นอนครับคนมาฟังเนี่ยก็ได้ก็ได้ความรู้ ผมอาจจะต้องกราบขออภัยนะสำหรับเพื่อนที่เข้ามาฟังใหม่ นะต้องเพื่อนบางคนอาจจะบอกว่าเพิ่งเข้ามาฟังช่องภคินนะก็ฟังดีเป็นบางคลิป แต่บางคลิปทำไมช่องภคินพูดแรงพูดทิ่มพูดพูดหนักมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าผมพูดมาเป็นพันคลิปแล้ว ถ้าเป็นคนที่มีความวิริยะอุตสาหะคุณลองมาพูดเรื่องที่มีสาระเพื่อชาติเพื่อฟุตบอลไทยเนี่ยลองพูดสักพันคลิปดูเหมือนผมอะตอนนี้ผมจะทำคลิปถึง สองพัน คลิปแล้วนะ ช่องผมจะถึง สองพัน คลิปแล้วนะครับ ผมพูดมาเป็นแรมปี นะพูดดีๆมาเป็นแรมปี มีเพื่อนในหลายรุ่นที่ฟังเข้าใจแล้วบางคนเขาเข้าใจแล้วเขาเขาก็ว่าโอเคผมเข้าใจแล้ว แต่มันไม่มีการการขยับจากด้านบนสิครับ นะครับไม่ไม่มีการขยับอะไรให้ดีขึ้นเลยยังไปวนลูปเดิมๆอ่ะพีระมิดยอดเดียว นะครับล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราเห็นความล้มเหลวเป็นรายทางของฟุตบอลไทยมาถึงวันนี้ และมันมีสิ่งที่น่ากลัวอย่างหนึ่งคือ อาเซียนเปลี่ยนไปเราจะล้มเหลวหนักกว่านี้ครับ สิ่งที่ผมพูดนี่แหละมันเป็นหลักการที่ตรงที่สุดแล้ว แต่สิ่งที่คุณไปพูดไปคือพูดง่ายๆว่าคุณคุณเป็นประเภทผมไม่รู้นะรสนิยมอาจจะต่างกันนะ คุณฟังเพลงผมฟังเอโรสมิธ นะครับผมผมฟังอะไรที่อาจจะไม่เหมือนคุณนะคุณอาจจะชอบฟังอะไรที่มัน easy ง่ายกว่าผมไหมแต่ผมชอบฟังเพลงที่มันหนักกว่าคุณฟังเพลงที่มันยากกว่าที่คุณฟังก็ได้ ในสิ่งที่ผมพูดเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าไม่มีสาระแต่คุณกลับไปสนใจเรื่องสาระแพรวๆสมมติผมจะเปิดคอมพิวเตอร์ผมจะอ่านสถิติบอลโลกให้ฟังเนี่ย
ถ้ามันทำได้ง่ายขนาดนั้นกับฟุตบอลยุคนี้นะครับ
ผมจะอ่านได้หมดเลยว่าทีมชาติญี่ปุ่นมีใครบ้างสถิติแบบไหน
Core Trinity ฟุตบอลของญี่ปุ่นเขาจะเขียนข้อหนึ่งทีมโปรขึ้นมาทำไมครับ
เราไปวิเคราะห์ตัวผู้เล่นญี่ปุ่นไปวิเคราะห์ตัวผู้เล่นไทยลีก
ทำทีมชาติชุดใหญ่ให้ดีที่สุด
ให้มันแพรวๆเหมือนผมมีความรู้มาก
ทำไมเขาไม่รวมกับข้อที่สองเลยนะครับผมก็พูดแล้วพูดอีก
ที่จริงผมก็ไม่มีความรู้หาอะไรหรอกแค่ผมไปนั่งอ่านแล้วก็จำเอามาพูดให้คุณฟัง
คุณยังนึกภาพไม่ออกอีกเหรอว่าเราพลาดตรงไหน
แต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในสิ่งที่ผมพูดในคลิปนี้ในช่องภคินชาแนลกว่าพันคลิปเนี่ย ผมไม่เคยอ่านใครมาพูดนะ มันมาจากสมองความคิดและสิ่งที่ผมวิเคราะห์มาดีแล้วเท่านั้นมานั่งเล่าให้คุณฟัง แต่คุณฟังไม่รู้เรื่อง พอคุณฟังไม่รู้เรื่องคุณก็ตีค่าว่าไม่มีราคา นี่ผมไม่เป็นไรครับให้คุณอยู่ในความหายนะกันต่อไป ผมพูดสั้นๆขาดๆเลย ปี สองพันยี่สิบหก จะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วฟุตบอลอาเซียนจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว และถ้าเราไม่ทำ core strategy ภายในปีนี้ เราจะพลาดฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ไอ้สิ่งที่มันน่ากลัวกว่านั้นนะระหว่างทาง สองพันยี่สิบหก ไปถึง สองพันสามสิบ เนี่ยถ้าเราไปพีระมิดยอดเดียวแบบนี้นะแอนโทนีฮัดสันอยู่ได้ไม่กี่ปีหรอก ที่มาประกาศไอ้ที่จะทำอะไรเนี่ย นะครับมาดามแป้งก็ไม่รู้จะต่อต่อต่อสมัยหรือเปล่า และเทคนิคประธานเทคนิคหรือฝ่ายเทคนิคเราก็ไม่รู้จะอยู่อีกกี่ปี นะครับรวมทั้งก๊อกเคิลด้วยที่คุมทีมเด็ก ถ้าจะมาพูดกันเรื่องแบบนี้มันก็เป็นนโยบายเดียวกันกับที่เราพูดกันมาห้าสิบปีแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องทำมนูญฟุตบอลใหม่ไม่จำเป็นจะต้องมีแนวคิดแบบใหม่หรือมันเป็นแนวคิดซ้ำๆสร้างเยาวชนให้ดีที่สุดส่งทอด ดี เอ็น เอ ขึ้นมาสู่ทีมชาติชุดใหญ่ มันเป็นเรื่องที่เด็กอนุบาลเขาพูดกัน แต่สิ่งที่ผมพูดมันประกอบไปด้วยพลวัตแรงขับเคลื่อน ที่มันทรงประสิทธิภาพและมันมีกลยุทธ์ในการขับผลักดันไทยไปสู่ระดับเอเชียหรือระดับโลก มันเป็นปรัชญาของทีมชาติญี่ปุ่นเขา แต่คุณไม่รับกันเอง เมื่อไม่รับปุ๊บคุณไม่ยอมทำในสิ่งที่ควรจะทำเนี่ย ปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นปีหายนะของทีมชาติไทย หายนะตัวนี้ไม่ได้หายนะ ไม่ได้คุณไม่ได้ไปแพ้กับทีมเอเชียเอเชียคุณแพ้แน่ แต่คุณกำลังจะพังตอนปลายปีกลางปี เพราะคุณจะแพ้อาเซียน แล้ววันนั้นเนี่ยผมไม่ยังนึกภาพฟุตบอลไทยจะเป็นยังไง และถึงแม้ว่าผมจะอายุห้าสิบสมมุตินะ น้องอินฟลูเอนเซอร์ช่องอื่น อายุสามสิบอายุยี่สิบแปดอย่างเงี้ยเป็นรุ่นลูกผมเลยนะ ถ้ายังไม่ถึงสามสิบรุ่นลูกผมหมดแหละเขาจะทนไม่ได้ เชื่อเถอะรุ่นอายุสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเนี่ย มันเกินจะทนแล้วตอนนี้ แต่ตอนนี้สมาคมฟุตบอลประเทศไทยกำลังจะทำให้เด็กรุ่นอายุสามสิบยี่สิบห้าสี่สิบเขาทนไม่ได้ เพราะเขารู้ชะตากรรมกันแล้วว่า พัฒนาแบบนี้นะ จะไปเริ่มตั้งแต่การเพาะบ่มเด็กขึ้นสู่ทีมชาติใหม่เนี่ย มันต้องใช้เวลาอีกไม่ต่ำกว่าสามสิบปีถึงจะไปบอลโลก ณ วันนั้นไม่รู้โลกจะแตกหรือยัง อินโดนีเซียอาจจะไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแล้วก็ได้ เวียดนามเขาไปกันหมดแล้ว ไทยเราจะตามท่วมเตี้ยมท่วมเตี้ยมตามหลังเขาไม่ทันนะอินโดนีเซียจะกลายเป็นญี่ปุ่นสำหรับเรา เวียดนามจะกลายเป็นเกาหลีสำหรับเราแล้ว เราเป็นอะไรอยู่ก็ไม่รู้เยอะอาเซียน เพราะคนที่พูดคำนี้ออกมาเนี่ย อีกไม่เกินปีสองปีเขาก็หายหน้าไปแล้ว มาทิ้งมรดกแบบนี้เราไว้ให้เรา แต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยคุณฟังให้ดีนะ มาจาก Generation X ผมคน Gen X นะครับ ผมคน Gen X ผมเนี่ยไม่สามารถที่จะมาฟังเรื่องไร้สาระแบบนี้อีกได้ ผมจึงบอกว่าคุณต้องทำคุณภาพเดี๋ยวนี้ แล้วเราจะได้ไปฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ผมถามคุณตรงๆ มีว่าไอ้หน้าไหนอยู่ในประเทศไทยเนี่ย หน้าไหน ผมขอใช้คำหยาบนะ ไอ้หน้าไหนในประเทศไทยตอนนี้จะมีแผนไปสู่ฟุตบอลโลกสองพันสามสิบ แต่ผมเนี่ยมี อยากจะไปแล้วทำนะครับ ถ้าไม่อยากจะตายก่อนเห็นฟุตบอลไทยไปบอลโลกอะทำอย่าว่าแต่รุ่นผมตายก่อนเลยครับ รุ่นเด็กอินฟลูเอนเซอร์อายุไม่ถึงสามสิบก็จะตายก่อนเหมือนกัน น้องก็จะตายก่อนเหมือนกัน น้องไม่ได้ดูฟุตบอลไทยไปบอลโลกหรอก และไม่รู้โลกของฟุตบอลจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง เมื่อถึง ยี่สิบ สามสิบ ปีข้างหน้า อาจจะไม่มีการแข่งขันฟุตบอลอีกแล้วก็ได้ หรือฟุตบอลอาจจะไปอยู่ในเกมทั้งหมดเลย คนเลิกเตะบอลไปแล้วก็ได้ นั่นคือความอัปยศอดสูที่สุดที่คุณกำลังทำอะไรโง่ๆตอนนี้ ชัดไหมครับ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมบอกไว้เลยครับว่าที่ผมพูดแรงตอนนี้ไม่มีอะไรนะ ต้องกราบขออภัยเพื่อนที่เพิ่งมาฟังใหม่ เหมือนคุณน้อยพูดอย่าเพิ่งตีค่าผมนะ เพราะว่าคุณยังไม่รู้เรื่อง Continuity แต่คุณฟังกันสั้นเลยว่า ผมมีวิธีจะทำให้ฟุตบอลไทยขึ้นสู่ระดับเอเชีย และไปฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ได้ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราและการทำทีมชาติไทยของเราตอนนี้กำลังจะวนเข้าสู่ลูปเดิม ที่เราล้มเหลวมาจากอดีตตั้งแต่ยุค แปดสิบ เก้าสิบ เราเราดีตอนนั้นแต่ตอนนี้มันล้มเหลวไง เพราะฟุตบอลมันเปลี่ยนยุค แล้วยิ่งจะหนัก หนักกว่านั้นคืออาเซียนหรือฟุตบอลรอบๆตัวเราเขาจะไม่เลี้ยงเราไว้ละ ถ้าเรายังงมโข่งอยู่แบบนี้นะเขาจะลงโทษเราละต่อไปเนี่ย เข้าใจสิ่งที่ผมพูดนะ ถ้าคุณยังไม่เข้าใจมันก็สุดจะเยียวยาแล้ว ฟังผมให้ดีนะครับ ข้อความนี้เป็นข้อความสำคัญนะครับ ฟังให้ดีนะ การใช้วิธีพีระมิดยอดเดียวเหมือนยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ย มันใช้ไม่ได้กับเด็ก Gen Z ในยุคปัจจุบัน มันใช้ไม่ได้ ข้อที่สองคือโลกของฟุตบอลมันเปลี่ยนไป มันต้องทำระบบ Continuity หรือการวิวัฒน์ฟุตบอลแบบญี่ปุ่น อย่างที่ผมกำลังพูดนี่แหละ มันจะทำให้เราสามารถเดินไปข้างหน้าได้ด้วย Generation Z และ Alpha รุ่นต่อไป ซึ่งญี่ปุ่นเขากำลังทำอยู่ เขามุ่งตรงสู่แชมป์โลก แต่การที่นะครับคน Gen X Gen Baby Boomer ของเราเนี่ย พยายามที่จะทำเป็นฟุตบอลในยุค แปดสิบ เก้าสิบ เพื่อคิดว่าจะทำเหมือนอังกฤษเหมือนฝรั่งเศสไต่ขึ้นมาเป็นพีระมิดยอดเดียวทื่อๆขึ้นมาชุดใหญ่อะโดยที่ไม่มีกลยุทธ์อะไรเลยอะและเด็กเราเด็ก Gen Z ไม่ฟังหรอกนะครับเผลอๆเราจะไม่มีนักเตะที่ดีๆเลยในอนาคต ถึงจะไปเคี่ยวเข็นเด็กมาขนาดไหนตอนนี้มันก็ไม่เหมือนยุค แปดสิบ เก้าสิบ แล้วครับ เราไม่มีนักเตะวิริยะอุตสาหะนั่นแหละ แต่เขาจะมีนักเตะที่เขาจะพัฒนาตัวเองด้วยตัวเขาเองนะ ฟังให้ดีนะครับ ต่อไปนี้ Gen Z เขาจะพัฒนาตัวเขาเองไม่ต้องไปจ้ำจี้จ้ำไชกับเขา เพียงแต่ว่าคุณจะต้องวางโรดแมพวางเส้นทางที่มีกลยุทธ์ที่ทำให้เด็กเกิดแรงบันดาลใจ เรื่องนี้มันลึกซึ้งนะ มันเป็นภาคขยายของ Continuity นะครับ ที่ผมบรรจุไว้ในธรรมนูญฟุตบอล เพียงแต่ว่าผมยังไม่ได้พูดถึงจุดนั้น เพื่อนๆฟังไปเรื่อยเดี๋ยวเพื่อนๆก็รู้ แล้วสิ่งที่คุณประมาทผมไว้นะคุณฟังให้ดีนะ ความหายนะของทีมชาติไทยหรือฟุตบอลไทยเนี่ยคุณจะต้องรับผิดชอบนะ อีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้านะครับ เยาวชนรุ่นใหม่เขาจะสาปแช่งคุณนะ เพราะว่าคุณเตะถ่วงเนี่ยไม่ยอมใช้สติปัญญาในการที่จะยกระดับพัฒนาฟุตบอลในชาติเพื่ออนาคตของเยาวชนในอนาคตไว้เลย ถ้าคุณมามาประมาทหรือปรามาสผมไว้เนี่ย สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตรงวันนี้มันมันเป็นเรื่องที่ล้าสมัยที่สุด และมันเป็นเรื่องที่มันจะเกิดนะครับ ข้อบกพร่องและทำให้ฟุตบอลไทยเราไม่สามารถไปไหนได้เลยนะ คุณต้องรับผิดชอบให้ได้นะ ในเมื่อคุณไม่ยอมฟังสิ่งที่ผมพูดในสิ่งที่สำคัญที่สุด ต่อประเทศชาติบ้านเมืองตอนนี้นะกราบขออภัยเพื่อนที่มาฟังใหม่ในช่องผมนะ คลิปต่อๆไปผมจะพยายามพูดเรื่ององค์ความรู้เพิ่ม และวนกลับอีกครั้งหนึ่งในการพูด แต่เพื่อนที่เคยฟังแล้วนะครับ อาจจะคิดว่าคุณพระคินมาพูดซ้ำอีกรอบหนึ่งอดทนครับ เพราะว่าคนที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ยังมีเยอะครับ
ไปฟุตบอลโลกต้องเติมสภาพเลยไปฟุตบอลโลกต้องเติม สมาเบล ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ เงื่อนไขมันมีเรื่องการแข่งขันทัวร์นาเมนต์หลักสองทัวร์นาเมนต์สำคัญกันระหว่างทางอยากให้ฟุตบอลโลกต้องสร้างทีมฮาเบสร้างทีมนักแต่ระดับโลกอย่าไปอุปปะโลกนักแต่สมัครเล่นชีกฎชีเกณฑ์ยักษ์แต่สมัครเล่นมาใส่ทีมโบ อย่าทำลายทัพยากรออันมีค่าที่ฟ้าประทานให้เราเก่งกล้าติดโบใบค่าที่เราประดับโลกที่เขาจะได้มาเรามันแค่ไก่กายาหอนหอน ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ รักษาระเบียบข้ามขั้วเทนนี้มีระดับฟุตบอลคุณท็อปเอเชียแน่นอนช้างศึกไทยแลนด์ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ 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 เงื่อนไขมันมีเรื่องการแข่งขันทัวร์นาเมนต์หลักสองทัวร์นาเมนต์สำคัญกันระหว่างทางอย่าไปฟุตบอลโลกต้องสร้างทีมมาเบสร้างทีมนักแต่ระดับโลกอย่าไปอุปบาทโลกนักแต่สมัครเล่นชีกฎชีเกณฑ์ยักษ์แต่สมัครเล่นมาใส่ทีมโบ อย่าทำลายทัพยากรออันมีค่าที่ฟ้าประทานให้เราเก่งกล้ากว่าโปรไฟคลาที่อยู่ประดับโลกที่เขาจะได้มาเรามันแค่ไก่กายาหอยหอน ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ รักษาระเบียบข้ามขั้วเทนี้มีระดับฟุตบอลคุณท็อปเอเชียแน่นอนช้างศึกไทยแลนด์